สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องนอนของปีศาจครับผม พบกับผม RaoAeng เซฟนะ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับผม
行動するのだ。ここに留まっているわけにはいかない。
วิธีการหา หาดาวที่ดีที่สุดครับ หรือว่าอีกชื่อมันก็คือ อ่านี่นะครับ อ่านี่ primogem อ่าใช่ไหมอ่าถูกเนาะคือหลายๆคนอ่ะช่วงนี้ประสบปัญหานะครับ การที่แบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแบบ ดาวมันหายากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แถมกิจกรรมที่มีแจกก็แบบ มันก็หมดแล้วนะครับ ใช้เป็นคนใช้ไปหมดหรืออะไรเงี้ยครับ หรือว่าบางคนก็อยากแบบอยากจะดองดาวไว้เยอะๆ รอน้องระเบิดเข้ามาในแพทหน้านะ ซึ่งวันเนี้ยผมจะมาสอนครับผมวิธีการหาดาวที่เร็วและดีที่สุดในตอนนี้นะ อืม โอเค หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันได้เยอะขนาดไหน อันนี้แล้วแต่คนเลยครับว่าคุณอยากได้เยอะขนาดไหน และคุณพร้อมขนาดไหนนะ ที่จะเสียกับจุดนี้นะครับผม เนี่ยนี่คือเป็นตัวอย่างที่ผมนะครับ ผมทำมาแล้วผมก็ได้จีนดีลุกนะครับผม แล้วก็เนี่ยน้องเดียวผมเนี่ยกลุ่มดาวผมเปิดไปสามแล้วนะ อ่าโอเค งั้นก็มารับชมกันเลยครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับ วิธีแรกนะกด อี เอส ซี ครับผม วิธีที่สองกดคำว่าร้านค้าครับผม วิธีที่สามกดคำว่ารับคริสตัลนะ แล้วหาครับว่าคุณอยากจะเติมอันไหน ผมจะเติมอันนี้ให้ดูครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ทำการชำระเงิน เห็นเห็นไหมครับผม หลังจากที่เรากดเติมเงินกันเสร็จ เราจะได้ Genesis Crystal มานะครับผม หรือก็คือคริสตัลนั่นแหละ มา แล้วต่อไปนะครับผม เห็นไหมเราจะมี Genesis Crystal มา สามพัน กว่าอันนะครับ เพราะว่าเป็นการเติมครั้งแรกของผมแบบราคานี้ของผม ต่อไปนะครับ
騎士団のみんなは。
กดเอฟสาม ครับ คุณอยากได้เพชรเท่าไหร่ กดสูงสุดไปเลยครับ ปุ๊บ มี สี่พัน กว่าเลยนะครับผม นี่เลยครับผม วิธีการหา primogem ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับผม ทุกคนสามารถทำตามผมได้นะครับผมอืม
真面目にやっているのだろうか。
โอเค ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป เดี๋ยวผมเปิดโชว์เลยแล้วกันครับผมว่ามันสามารถเปิดได้จริงๆ เพราะว่าวิธีนี้นี้มันหาเงินได้จริงๆ นะ หาเพชรได้จริงๆนะ โอเคครับ กดข้ามเลย มีอะไรดีไหมเอ่ย อืม อือฮึอือฮึอือฮึเดี๋ยวสิ อ่า ธนู รัด เดี๋ยวนะ โอเค ต่อไปก็เปิดอันนี้ เปิดทีละหนึ่งอันนะ สิงหลิง อ่า โอเคครับ เห็นไหม ผมให้ตัวละครสีแบบดาวม่วงมาเยอะเลยนะ ได้ได้มาสองรอบแล้วนะ แบบของประเภทดาวม่วงนะ อ่าฮะ โอเค เปิดไปเรื่อยๆครับ อ่าฮะ อ่าฮะจะออกไหมเนี่ย จะออกขึ้นไหม อ่า นี่น้องเบียร์มาเพิ่มครับผม อ่า เป็นไงล่ะ เห็นไหมวิธีนี้ทำให้ผมได้ตัวละครสีม่วงแบบ ดาวสีม่วงมาตั้ง สามอันนะ อืม โอเค อันสุดท้ายละ เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ วิธีการ หาเพชร และผมยังเปิดให้ดูแล้วครับผมว่ามันเปิดได้จริงๆนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ